ฮาดาลาโบ นมเปรี้ยวไพเก้นโปร 5 กลิ่นแอปเปิล
ดิฉันเชื่อว่าคุณตั้งหน้าตั้งตารอในช่วงนี้ถึงมันจะแค่2นาที มันก็มีประโยชน์ต่อคุณค่ะ2นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมร์ค่ะ2นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมวันนี้นะคะเป็นการออกกำลังกายแบบได้ทั้งร่าง แล้วก็ใช้ที่จำกัดนี่แหละค่ะคุณคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ ทำเลยค่ะอย่าให้ดิฉันต้องทำคนเดียวนะคะคุณ อ่ะ แพลงไว้เลยค่ะถ้าเตรียมพร้อมของเราเป็นอย่างนี้นะคะคุณก้นไม่โด่งนะคะหลังไม่แอ่นนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะขมิบก้นและเกร็งหน้าท้องไว้เราจะเริ่มต้นนะคะคุณเอาแขนลงค่ะฮึบฮึบซ้าย ขวา ฮึบ ฮึบซ้ายขวา ทำไป5ครั้งนะคะคุณฮึบฮึบพอครบ5ครั้งปุ๊บเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะแต่คราวนี้เราจะเอาแขนขวาขึ้นก่อนบ้าง ฮึบขวาขึ้นเกร็งขาเกร็งก้นไว้ฮึบ